สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะ ดาและน้องทิพย์นะคะ จะพาท่านผู้ชมนะคะ ไปชม ที่ดินนะคะ ติดถนนลาดยางพร้อมที่จะทำธุรกิจนะคะ3 ไร่1 งาน 19 ตารางวานะคะ ตั้งอยู่ที่บ้านแป้นนะคะ ตำบลบ้านแป้นอำเภอโพนนาแก้วจังหวัดสกลนครนะคะ อันนี้ดาไลฟ์จากถนนเส้นนาแก้วดงน้อยนะคะ ที่นี่บ้านนาแก้วนะคะ ดาเริ่มไลฟ์จากบ้านนาแก้วนะคะ แพนกล้องไปทางด้านขวามือของดานะคะ ออกไปถนนเส้น22นะคะ เข้าสกลนคร ถ้าแพนกล้องไปทางด้านซ้ายนะคะ ไปอำเภอโพนนาแก้วนะคะ แต่ดานะคะ จะเลี้ยว ตรงข้าง กับวัดบ้านนาแก้วนะคะ วัดบ้านนาแก้วนะคะสี่แยกวัดบ้านนาแก้ว อันนี้จะเป็นตลาดนัด บ้านนาแก้วนะคะ ตลาดสดบ้านนาแก้วนะคะนี่ก็จะเป็นบริเวณตลาดสดนะคะ เดี๋ยวดาจะพาไปนะคะ ชมที่ดินนะคะ จากบ้านนาแก้วไปประมาณ8 กิโลนะคะ ออกไปถนนเส้น22ก็2 กิโลนะคะ เดี๋ยวดาจะขึ้นรถกับน้องทิพย์นะคะ ขับพาท่านผู้ชมไปเลยนะคะ อันนี้เราก็ถ้ามาจากสกลนครนะคะ จากถนนเส้น22นะคะ เราก็จะเลี้ยว ขวามือตรงแยกนะคะ สี่แยกข้างวัดบ้านนาแก้วนะคะ ตรงนี้เลยนะคะ ออกไป ประมาณ8 กิโลเนาะน้องทิพย์เนาะ
ค่ะ
ตรงนี้เลยนะคะ ท่านผู้ชม ตรงไปเลยนะคะ แถบนี้นะคะ ก็จะเป็นริมหนองหานเนาะทิพย์เนาะ
ทางผ่าน
ทางผ่านจะเป็นริมหนองหานนะคะ
เขาก็ทำนากันทั้งปี
เขาจะมีนาปังนะคะ ทำนาปังจะเขียวหมดเลยเนาะทิพย์เนาะ
ใช่เพราะว่าเขาใช้น้ำหนองหาน
เขาใช้น้ำหนองหานนะคะตรงนี้เลยนะคะ น้องทิพย์ก็ขับช้าๆนะคะนะคะ เราก็ตรงไปต่อนะคะ ก็จะเป็นบ้าน โพนงามท่านะคะ ข้างหน้าจะเป็นบ้านโพนงามท่า อันนี้ก็จะเป็นชุมชนบ้านโพนงามท่านะคะ แถบนี้จะติดหนองหานนะคะ ทางด้านขวามือจะติดริมหนองหาน นี่ บ้านข้างหน้านะคะ อีกบ้านหนึ่งก็คือบ้าน โพนบกนะคะอันนี้ก็โรงเรียนบ้านโพนบก นะคะ
บ้านแถบนี้ก็จะเป็นหมู่บ้านที่ติดหนองหานมาเรื่อยๆนะคะ
เป็นบ้านโพนบก ใช่นะคะ ติดริมหนองหานนะคะแถบบริเวณนี้
แถว นี้เขาจะเป็นบ้านที่เศรษฐกิจก็ดีอยู่นะเพราะว่ามันมีโฮมสเตย์มีอะไรเนาะเป็นบ้าน
ที่ติดริมหนองหานเนาะทิพย์เนาะ
ค่ะ มีท่องเที่ยว
เขาจะมีเรือข้ามไปเกาะดอนสวรรค์เนาะทิพย์เนาะ
ค่ะแล้ว
เกาะดอนสวรรค์กลางหนองหานแล้วก็เข้าเมืองสกลได้เนาะทิพย์เนาะ
แถว แถวบ้านท่าวัดนะก็มีพวกแพที่ว่าล่องแล้วก็นักท่องเที่ยวก็ลงไปล่องแพ
ที่ดินแปลงนี้นะคะดาจะเกริ่นให้ทราบว่าแต่ก่อนเนาะทิพย์เนาะเจ้าของเขาขาย2.5 ล้านนะทิพย์เนาะ
ค่ะ
แต่ตอนนั้นน่ะก็คือว่าเขายังไม่เอาตาชั่งนะคะที่ชั่งพวกพืชผลทางการเกษตรออกนะคะตอนนั้นน่ะ
เมื่อก่อนเขาทำรับซื้อทางการเกษตร
อ่า
รับซื้อมันรับซื้อข้าวเปลือก ค่ะ
ใช่ค่ะ
รับซื้อไม้
รับซื้อไม้
เนี่ยก็เจริญนะคะหมู่บ้านแถวเนี้ย
เจริญนะคะ แล้วก็ พอดีจำเป็นต้องขายนะคะไม่มีใคร ควบคุมกิจการต่อนะคะทางด้านนี้เพราะว่าเขามีหลายที่เนาะ ก็เลยจำเป็นต้องขายนะคะก็คือตอนนี้เขาขาย เท่าไหร่นะคะน้องทิพย์
ลดราคาลงเยอะมากเลย
ลดราคาลงเยอะมากครึ่งต่อครึ่งต่อครึ่งเลยเนาะทิพย์เนาะ
ค่ะเหลือ1,400,000 บาท
1,400,000 บาทเนาะ เดี๋ยวดาพาไปชมเลยนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นอบต.บ้านแป้นนะคะองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านแป้นนะคะ ผ่านองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านแป้น
แล้วก็สถานีอนามัย
แล้วก็ จะเป็นสถานีอนามัยนะคะสถานีอนามัย บ้านแป้นนะคะ อบต.จะอยู่ท้ายบ้านนะทิพย์เนาะ
ค่ะอบตจะอยู่
ข้างหน้าก็คือ
ทางเข้าหมู่บ้าน
ในตัวหมู่บ้านนะคะ ทางเข้าหมู่บ้าน บ้านแป้นนะคะ
ก็เป็นร้านขายของมีแต่บ้านหลังใหญ่ๆนะคะแถวเนี้ยเขาเศรษฐกิจดีบ้านเขามีแต่หลังใหญ่ๆทั้งนั้นเลยแถวแถวบ้าน
บ้านแป้นขึ้นอยู่กับอำเภอโพนนาแก้วนะคะอำเภอโพนนาแก้วจังหวัดสกลนครนะคะ
แต่ว่าเขาจะใกล้โซนทางในเมืองโซนทะเล
เพราะว่ามันอ้อมมาทางหนองหานเนาะทิพย์เนาะ
ค่ะกว่าทางบ้านของเรา
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น
บ้านแป้น
เข้าถึง
หมู่บ้าน
หมู่บ้านแป้นแล้วนะคะท่านผู้ชม
มีแต่บ้านหลังใหญ่ๆนะบ้านแป้น
บ้านแป้นจะเป็นชุมชนตัวอย่างนะคะ แล้วก็จะมีท่าเรือข้ามไป ทางฝั่ง ตัวเมืองสกลนครนะทิพย์เนาะ
ค่ะไปขึ้นเทียบท่าที่หน้าโรงพยาบาล
โรงพยาบาล หน้าโรงพยาบาลสกลเลยเนาะเรือเทียบท่าที่หน้าโรงพยาบาลสกลเลย
ค่ะนี่ไงบ้านแป้นโฮมสเตย์
อ่า บ้านเป็นโฮมสเตย์
สเตย์
ถ้าออกไปทางสวนสาธารณะบ้านแป้นจะบรรยากาศดีมากนะคะ แล้วก็จะเป็นที่ตั้งของอนุสาวรีย์พระยาสุวรรณพิงคารนะคะ ผู้ก่อตั้งเมืองหนองหานนะคะ อันนี้ก็ ออกไปทางซ้ายตามถนนลาดยางเลยนะคะท่านผู้ชม อันนี้ก็ออก นอกหมู่บ้านนะคะ อันนี้ก็จะคือโรงเรียนบ้านแป้นนะทิพย์เนาะ
ค่ะขวามือคือโรงเรียนบ้านแป้น
โรงเรียนบ้านแป้น ตรงไปอีก ไม่ไกลนะคะ ถ้าเราออกซ้ายมือไปก็ไปอำเภอโพนนาแก้วนะคะ ทะลุไปทางด้านหลังของอำเภอโพนนาแก้วได้นะคะ ตรงนี้ซ้ายมือนะคะ อันนี้ตรงไปนะคะ
บ้านหลังใหญ่มากเลยนะ
ดาและน้องทิพย์นะคะ ก็ มาถึงนะคะ จะจอดตรงซ้ายมือข้างหน้าเลยนะคะ ซ้ายมือทางด้านหน้าเลยนะคะ อันนี้นะคะ ดาและน้องทิพย์นะคะ ก็มาถึงหน้าแปลงนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นด้านหน้านะคะ ด้านหน้า ก็จะมีรั้วรอบอยู่นะคะ รั้วรอบไว้เลยนะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ วันนี้ก็มากับน้องทิพย์ตามเคยนะคะ น้องทิพย์สวัสดีค่ะ อันนั้นก็น้องทิพย์ก็เปิด เลื่อนประตูออกไปนะคะ ทิพย์เลื่อนประตูนี้หน่อย เดี๋ยวให้น้องทิพย์นะคะ ก็สภาพโดยรวมก็ถือว่าโอเคนะคะ ก็ด้านหน้าก็จะมี รั้วกำแพงอยู่นะคะ รั้วกำแพงทำไว้ เรียบร้อยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นที่จอดรถนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบ้านนะคะ บ้านแล้วก็จะมีบ้านเป็นออฟฟิศด้วยนะคะ
เขาทำไว้ให้ขนาดนี้แล้วที่ตกประมาณ ไร่ละแค่300,000เองนะถ้าตีเฉลี่ย
เนาะทิพย์เนาะถูกมากเลยนะ
ใช่อันนี้ต้นผักหวาน
อันนี้เป็นต้นผักหวานนะคะ เนี่ยกินได้
ต้นไม้ที่เขาปลูกไว้ก็กินได้หมดนะคะ
เนาะ
อืม
ต้นไม้ที่เขาปลูกไว้ก็กินได้หมดเนาะทิพย์เนาะ
ใช่นะคะต้นชมพู่ มะม่วง มาทำอีกนิดหน่อยต่อเติมอีกนิดหน่อยก็อยู่ได้แล้วค่ะ จะดีๆนะคะ
สังกะสีก็ยังดีๆอยู่เนาะทิพย์เนาะ
ค่ะ ก็อาจจะมีบางส่วนที่เป็นไม้แท้ๆก็อาจจะผุบ้างเราก็มาปรับปรุงเอาค่ะไม่ยากหรอก แต่ว่ามาเราก็อยู่ได้เลยไงก็มี
มาอยู่ได้เลยเนาะทิพย์เนาะ
บ้านอันเนี้ยบ้านนี้ก็หลังใหญ่นะคะเนี่ยไม่ใช่หลังเล็กนะ
หลังใหญ่เลยแหละ
หลังใหญ่แต่ว่าเราไม่ได้ขอกุญแจเข้ามานะคะไอ้ตรงเนี้ย
เปิดได้ไหมก็จะตรงนี้ก็จะเป็นออฟฟิศ
ไม่ได้
สำหรับไว้เป็นตาช่างนะคะ ตรงนี้นะคะ ถ้าเรามาทำธุรกิจเกี่ยวกับพืชผลทางการเกษตรก็ตาช่างเราก็จะวางตรงนี้นะคะก็ทำได้เลย
เนี่ยบ้านข้างในก็ยัง น่าอยู่อยู่เลยค่ะเนี่ย เราไม่ได้ขอกุญแจเข้ามาเนี่ยแต่ว่า
ทางด้านในก็ถือว่าโอเคเนาะทิพย์เนาะ
อยู่ได้ เนี่ยค่ะ ใช่ น่าจะเป็นสอง
บ้านก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะคะ
อืม
ก็ทำด้วยไม้เชอร่านะคะ
อุ้ย
โอ้ยอันนี้ก็ทำนี่ก็หลายแสนแล้วเนาะทิพย์เนาะ
แค่ ทำบ้านก็น่าจะประมาณ2-3 แสน 2-3 แสนเนี่ยได้ และอีกอย่างโกดังข้างหลังอ่ะถ้าเราทำเพิ่มอีกนิดหน่อยก็
อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ทางด้านนั้นนะคะ ลงไปก็จะเป็นห้องน้ำ ห้องครัวนะคะ แค่บ้านนี่ก็ 3-4 แสนแล้วเนาะทิพย์เนาะ
ค่ะ ประมาณนั้นแหละ
บ้านนี้ก็ประมาณ 3-4 แสนนะไม่ต่ำนะคะ 3-4 แสนเนี่ย
โกดังอันนี้เราก็
4 แสนนะหนูคิดว่าไม่ต่ำแน่นอนเลย
มาต่อเติมเอา
4 แสน 5 แสน
โกดังก็ต่อเติมเอาหรือว่าก็เราก็ทำเป็น ที่เก็บ รถที่เก็บอะไรเราก็ง่ายไงสบายถ้าเราไม่อยากทำแล้วก็ปรับปรุงอีกนิดหน่อย
ใช่ใช่ ก็ปรับปรุงเอาเนาะทิพย์เนาะ
อาจจะเอาลงมาให้มันต่ำลงก็ได้เนี่ยสังกะสีเนี่ยก็ยังใช้ได้ ปรับปรุงอีกนิดหน่อย
เจ้าของนะคะ เสนอขายยกแปลงพร้อมสิ่งปลูกสร้างนะคะ ก็1,400,000 บาทราคานี้นะรีบเลยนะคะ ถ้าท่านใดสนใจนะคะ ก็รีบเลย
เนี่ยอันนั้นก็มีแทงน้ำให้
ก็ น้ำก็มีเจาะบ่อน้ำไว้อยู่แล้วเนาะทิพย์เนาะทางนั้นนะ
แทงน้ำให้ด้านหลังก็เป็นเหลือเป็นที่โล่ง ให้อีก โอ้
อันนี้มาทำหลังคาต่อได้เลยนะคะอันเนี้ยเขาก็เอาหลังคาออกค่ะ ตรงเนี้ย หรือว่าลมพัดไป
ทำเป็นห้องนอนได้เลยนะอันนี้นะ ห้องนอนได้หนึ่งห้องเลย
เอาที่มะขามแปรเนี่ยเอามะขามแปรหน่อย
กินก่อน ขอกินก่อน ขอเด้อโอ้ยแน่นก่อนดีกว่า โอ้ยมันแตกหมดแล้วโอ้ย
ไม่มีใครมาเอามันแตกหมดแล้ว
อ่อนๆมะขามเทศนะคะ โอ้มาก็มีหลายสิ่งหลายอย่างให้กินแล้วนะ
เขาปลูกไว้แล้วเนาะทิพย์เนาะ
เขาปลูกไว้แล้ว อย่างสบายเลยค่ะ ได้บ้านด้วยหลังหนึ่งอะถ้าตีมูลค่าบ้านออกไป300,000 300,000แล้วก็ต้นไม้อีกเราไม่ต้องมานั่งรอคอยปลูกอันนั้นก็ต้นมะขาม ก็กินใช้กินได้เลยเนี่ยนะคะ
แต่ก่อนแปลงนี้นะคะ ดาจะลงขายไว้ที่2 ล้าน 2.5 ล้านนะทิพย์เนาะ
2,500,000 ค่ะ
ทางด้านหลังเนี่ย จะยังไม่มีรั้วนะคะ แต่มีแนวขอบเขตไว้อยู่นะคะ
พี่ดินจะหน้ากว้างท้ายแคบเนาะ
ทางด้านหลัง หน้ากว้างท้ายแคบนะคะ
ลักษณะพื้นที่
3 ไร่ 1 งาน 19 ตารางวานะคะ ท่านผู้ชม ลักษณะทางด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะคะ มีบ่อน้ำอยู่บ่อหนึ่งนะคะ
กำลังพอเหมาะ มีสระอยู่หนึ่งลูก
แบบนี้นะคะ ต้นไม้อะไรเขาก็ปลูกไว้เยอะนะคะ น้ำนะตรงนี้ มีสระน้ำอยู่หนึ่งลูกนะคะ แบบนี้เลยนะคะ
มาก็พัฒนาต่อเลยเนาะ
ค่ะเขาก็มีปลูกต้นมะม่วง ปลูกต้น ลำไยอะไรหลายอย่าง อันนี้ก็จะเป็นคอกไก่เจ้าของเดิมเขานะคะ เขาทำไว้
เลี้ยงปลาก็มีสระเลยไม่ต้องขุด
ใช่ค่ะ
นะเหลือพื้นที่ทำการเกษตรนะตรงนั้นก็ทำนาได้
เนาะทิพย์เนาะ เหลือพื้นที่ทำนาทำอะไรหลายอย่างได้เยอะแยะเลยเนาะทิพย์เนาะ
ค่ะ
คุ้มมากนะคะ ท่านผู้ชม 1,400,000เนี่ย รีบเอฟเลยนะคะ เราไม่ทำแบบนี้เราก็ทำอย่างอื่นได้นะทิพย์เนาะเราไม่ทำพืชผลทางการเกษตรเราก็ทำมามีบ้านอยู่ได้เลยนะคะ1,400,000นะคะ
ใช่ ซื้อไว้อยู่ก็ติดถนนลาดยางอ่ะ
ซื้อไว้อยู่ก็ติดถนนลาดยาง
แบ่งขายยังได้เลย
แต่ตรงนี้นะทำนาได้รู้สึกว่าเขาจะขุดดินไปนะทิพย์เนาะให้มันลึกลงไปนิดนึง
ค่ะ เขาน่าจะขุดดินขึ้นไปถมข้างหน้า
ขึ้นไปถมข้างหน้า
เนี่ยค่ะที่เอาดินไปไหนล่ะ
จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ท่านผู้ชม ก็ขุดก็ไม่ได้ลึกเท่าไหร่นะคะ ท่านผู้ชม แบบนี้นะคะ ขอบเขตก็จะติดแนวรั้วทางด้านหลังเลยนะคะ เป็นแนวมาอยู่นะคะ
ค่ะเนาะค่ะ
รายละเอียดก็ เท่านี้ก็มาดูได้ด้วย ตาของตัวเอง ถ้าใครจะรีบ F ก็ F เลยนะคะ แปลงนี้นะคะ ท่านผู้ชม ถูกมาก มีบ้านอยู่ด้วย
นี้ไม่มีอีกแล้ว
1,400,000ไม่มีถูกอีกแล้วเนาะทิพย์เนาะ
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็น กองดินนะคะ กองหินที่เขาเช่าพื้นที่นะคะ ไว้ลงนะคะ ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเขาก็มาตักเอาไปนะคะ ท่านผู้ชม
แต่ถ้าอยากได้ก็ถ้ามาซื้อรีบซื้อก็ขอเขาได้ค่ะ
อันนี้แบบนี้เลยนะคะ บ้านก็น่าอยู่นะคะ ท่านผู้ชม รีบ F เลยนะคะ1,400,000หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วนะคะ คือแปลงนี้พร้อมที่จะทำธุรกิจนะคะ บ้านติดถนนลาดยางด้วยนะคะ
อยากได้
วันนี้นะคะ ดาและน้องทิพย์นะคะ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ